ปลาส้มร้อยเดียวค่ะ
ใช่ไหม
ปลาส้มแล้วลุกินแล้วต้องว้าว
ถูก ถูกครับขายถูกมากนะ
บะหมี่ผักแคลแซนด์วิชปาเตมีเมี่ยงคำโบราณ
ได้เอาไปทานกันจริงๆแล้วนะฮะคนที่เข้ามาแบบนี้แต่ผมหาซื้อไม่ได้คนเลย
พูดไปหน่อย
ของในงานของเรานะครับ กี่บาทก็ได้เสร็จเรียบร้อย โอ้โหคุณพี่
นี่ก่อนก็ได้
เสียบรรเทาอาการผื่นคันตามผิวหนัง
ข้าวผสมมะพร้าวค่ะ แปด
ปกติเรา
อืมได้เลยนะฮะไม่เอ่อไม่ต้องก่อนทิ้งไว้สัก 15 นาทีก่อนหรือ 30 นาทีเราค่อยเอาน้ำชะล้างไปไข่นะฮะนี่
ร้อยเดียวเพื่อน
อุ้ยยิ้มหน่อยค่ะ
นี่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 
ๆขนมกล้วยใช่ไหม
นี่
ใช่
คุ้มไหมคุณพี่
วันนี้น้องแหวนมีขนมกล้วยอันนี้เป็นขนม
สำหรับคุ้มไหมฮะ
อันนี้หนมต้มค่ะ
ต้ม ขนมต้มแล้วก็มีขนม
ชอบไหม
ขนมดอกส
ด้วง
กิจกรรมแบบนี้
โหน
โอ้ยดอกสโหน
ใช่
พรุ่งนี้มาไหม
ต้องทานค่ะ
พรุ่งนี้
ขนมดอกสโหนเนี่ยลิจะบอกว่าเห็นแล้วคิดถึงยายมาก
กลางเลยสุดหล่อทีเดียวค่ะ
สมัยเด็กๆนะคะ ไปตลาดยายชอบกินขนมดอกสโหนมาก
อ๋อจะเอายาสองบาทเดี๋ยวเดียวครับ
เพื่อนๆที่ตามมาอุดหนุนร้านค้านะคะลิขอบคุณมากๆค่ะ
ได้หนึ่งชิ้น
ค่ะเดี๋ยวเรียน
มองมายงชิดไปอีกมุมเลย เลยนะฮะ
เมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านนะคะเก็บเมล็ดปลูกต่อได้
อยากหนูอยากได้หนูอยากได้
25 บาท 5 ซอง 100 ผลไม้แช่อิ่มนะคะ
บาทเดียวฮะ
อบ
นี้เลย
รับ
แห้ง
ค่ะด้านนี้ค่ะ
สินค้าปุ๊บมาเลยครับสองบาท
ปูอบโอ่งสามรส
อ่า
นี่ปลาอบกวานนะคะ
ขอบคุณค่ะคุณพี่ขายเร็วๆค่ะของเราสองคนนะเป็นหนูหนูวิ่งมาแล้วนะพี่วิ่ง
กล่องละ 190 บาทพริกไทยจันทร์เพื่อนๆ
โอเคมาครบแล้ว
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะริทอยู่ที่เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางแคค่ะ ด้านล่างที่เพื่อนๆ เห็นคืองานนะคะ Eastern Week 2024 ของดีตะวันออก 2 นะคะ ก็มีจังหวัดปราจีนบุรี นครนายกสระแก้วตราดนะคะ จันทบุรีค่ะ เดี๋ยวเราลงไปเดินชมด้านล่างกันดีกว่านะคะ ว่ามีร้านอะไรมาบ้างนะคะริทมาจาก MRT ค่ะเพื่อนๆ รถไฟฟ้านะคะอ่า
ใครที่
เป็นสถานีหลักสองค่ะ
ใครซื้อ
นั่งมาจาก อ่า ตรงปากคลองตลาดเพื่อนๆ ตรงสนามชัยนะคะ MRT สนามชัย 35 บาท
นะคะ กินกันได้เลยนะคะ เพราะว่าของเราเนี่ย
ใช่แล้วนะครับ
แป๊บเดียวค่ะ เพราะว่าวันนี้รถติดนะคะ วันศุกร์รถติดมาก
ใช่แล้วนะที่จะมีแบบนี้เกิดขึ้นได้นะครับถ้าหากขาด
ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะนะคะถ้าเรานั่งรถไฟฟ้าเนี่ย
เท่านั้นเองนะครับ
เมื่อวานลินั่งรถเมล์กลับค่ะ จากบางรักนะคะ
กับงาน
โรบินสันบางรักกลับอนุสาวรีย์ชัย
ปี
ใช้เวลาไป 2 ชั่วโมงเพื่อนๆ
24 ของดี
นานมากนะคะ วันนี้ก็เลยเข็ดนะคะ
ใจบ้างน้องแฮม
โอ้ทุเรียนมาแล้ว
มากเลยอ่ะ
เออ
งานนะคะเพื่อนๆ
ชอบ
จัดตั้งแต่วันที่ 23 นะคะ ถึง 27 สิงหาคมค่ะ ตรงนี้คือคือชั้น G นะคะ
นี่นะคะก็เป็นขนมตาลนะคะ ปกติเนี่ยขายกล่องละสามสิบห้าสี่สิบแล้วแต่
สามเออ ใช่
อ่าแต่วันนี้นะคะช่วงนี้เท่านั้นนะคะ
นะฮะ
เราจะมีกิจกรรมราคาหนึ่งบาทนั่นแต่ว่า
ข้าวเกรียบยกหน้า ข้าวเกรียบยา
อุ้ย
อุ้ย
นาค
อุ้ย
นะฮะราคาหนึ่งบาทก็คือหนึ่งบาทจริง
ค่ะ
ๆ นะครับ
ใช่ค่ะอ่ะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะพี่ปูนค่ะ
มีอะไรอีกฮะ
ขนมกล้วยค่ะ
อ่า
อ่า อันนี้อันนี้ให้ดูก่อนคุณพ่อคะเอาหมดทุกอย่างเลยเหรอ
ให้ดู ให้ห้าบาทเลยเหรอฮะ บอกว่าให้ห้าบาทเลย
หนูไม่เอานะห้าบาทนะเอาหนึ่งบาทพอ
เอาเหรียญบาทเออ เราอยากได้ตังค์หนึ่งบาทนะ
อ่า
อาหาร
ครับ
อ่าอันนี้อันนี้อะไรพี่
โบราณบ้านน้ำเชี่ยวนะคะ
อันนี้ขนมเธอหรือเปล่า
ปูน ว้ายขนมชั้นต่างหากค่ะ
อ่า
นี่นะคะ
อันนี้เขา
มุกมุกห้าบาทสิบบาทนะฮะ
มี มีสินค้าราคาบาทเดียวอ่ะเพื่อน
คืออายอ่ะบอกเลย แต่เล่นให้พี่ชายหน่อยไหนๆก็ส่งมาแล้ว
อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้อะไร
อันนี้ไม่บอกหรอกไม่อยากให้ใครมาแย่ง
เออ อันนี้แม่ชุบ
ลูก ลูกชุบ
อ๋อ ไม่ใช่เหรอฮะอ๋อเห็นเห็นแม่ชุบอยู่เมื่อกี้
โอ้ยพี่ชุบตั้งหากล่ะ
อืม
ไปเรียกแม่ได้ไง
อ๋อโอเคโอเคนะครับ
เออ
อ่ามีอะไรอีก อันนี้เป็นน้ำพริกปลาย่างนะฮะจากป้ามนคนดำเออ ป้ามนคนดำเขา
มาเหรอ
เออปลามาสิเขาไม่ได้มีแค่น้ำพริกปลาย่างนะจริงๆแล้วเขามี
ว้า ย
ๆร้อยเดียวเพื่อน
ไข่นะฮะนี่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 โอ้ย
อุ้ยยิ้มหน่อยค่ะ
ๆ
แอะ
มองไม่เห็นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้
ทำไม
เออเพราะว่าคนดำไงนะฮะ
เอ๊
วันๆก็อยู่แต่กับไข่เป็ดไงเออ
ใช่
ก็เลยสมฉายาเลย
แล้วก็มีน้ำพริกมาด้วยรอบนี้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะแล้วน้ำพริกไม่พอมี
อ่าในมือในมือ
ขนมไหมฟ้าค่ะ
อะไรอีกฮะ
น้ำมาปี๊ด
น้ำมะปี๊ดน้ำมะปี๊ดจริงนะ
ปี๊ดจริงใช่ไหมคะพี่ ปี๊ดจริงเลย อ่า
อ่านี่นะฮะ นอกจากน้ำมะปี๊ดแล้วยังมีน้ำมังคุด
อ่า
เออ
พูดไปหน่อย
อ่าแล้วมีอะไรอีก อันนี้เป็น
แก้วนี่สวยมากเลยอ่ะ แจกันเหรอคะ
อ่า
เป็นอะไรเนี่ย
แจกันนะครับ แจกันแจกันใส่เอ้ยไม่ใช่สิเอาเรียกว่ากระถางป่ะกระถางเล็กป่ะ
เออ อ่ะโชว์หน่อย สวยไหมคะ
กระถางเล็กเขามีรูตรงตรงกลางด้วยเขามีรูตรงข้างล่างด้วยแสดงว่าเป็น
สวยเนาะ ไม่ผลไม้
ปลามนคนดำ
กระถาง
มีไข่เค็มดาวด้วย
กระถางต้นไม้เนาะใช่ไหมฮะ
อ่า
สวยมากๆเลยนะครับอันนี้ก็บาทเดียว
สวยนะ ถ้าเกิดว่า
เสียงจะสู้
นะฮะ
คือหนูอ่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าทีมงานเนี่ยสละสิทธิ์ค่ะ
พิธีกรไม่ได้นะคะเพื่อนๆหมูยออ
สละสิทธิ์
เราจะไม่เล่น
วัฒนา
เราเล่นไม่ได้
ใช่
ทีมงานทั้งหมดเนี่ยนะฮะเล่นไม่ได้เลยทีมงานสตงสตาฟอะไรเงี้ยห้ามเล่น
อ่าหมูยอร้อน
แต่แม่ชอบ ถ้าเกิดว่าใครเอ็นดูเนี่ย
ใครเอ็นดูเนี่ยเอ๊ะให้หนูหน่อยเอามาให้หนู
ๆบรรยากาศรวมๆนะคะ
เออ
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วนอกจากอันนี้นะอันนี้ผมชอบมากผมบอกเลยว่าอร่อย
วันนี้ที่ลิศมาก็คือวันที่ 23 ค่ะ 23 สิงหาคมนะคะพศ 2567 นะคะ
อร่อยจริงนะฮะ อันนี้เป็นข้าวเกรียบสาหร่ายจากชัยธารานะครับ
เวลาตอนนี้ก็
ค่ะ
อันนี้ผมบอกเลยว่าใครชอบทานข้าวเกรียบที่ไม่มีความมัน
5 โมง 24 นาทีค่ะ สวนขยันกิจมีหมอนทองนะคะขีดละ
อันนี้คือ homemade อร่อยสุดๆใครไม่เชื่อไปชิมได้ที่ร้านเลยครับ
90 บาท กระท้อนปุยฝ้ายปลาจีนร้อยหนึ่ง
อันนั้นสาหร่ายค่ะ
เอออันนี้สาหร่ายใช่ไหมฮะ
ด้านนี้เห็ดหอมค่ะ
เห็ดหอมอ่ะและอันนี้นะฮะ
ใช่
อันนี้เป็นมันม่วง
อ่าหวานมันอร่อยอร่อย
นะฮะ
คือจริงๆวันก่อนครั้งก่อนเนาะรู้สึกว่ามันม่วงเนี่ยจะขายดี
ครั้งก่อน
มี
มากๆ
ขายดี
มังคุด
เลย
มาก
นะคะ
ใช่
โลละ
คือจริงแล้วว่าเหมือนกุยช่าย
คือครั้งครั้งก่อนพี่อ่ะก่อนจบงาน
เจ็ดสิบสองโลร้อย
ครับ
พี่ซื้อไปอันเนี้ยซื้อไปสามถุงสามถุงร้อยไงปกติถุงละสี่สิบ
ไม่จริง ไม่จริง
ภาคตะวันออกก็จะต้องเป็นพวกผล
พ่อค้าแจกมาหรือเปล่า
ไม่พี่เอาจริงๆนะ
ไม้นะคะ
อ่า
ฮะปกติถุงละสี่สิบซื้อไปสามถุงร้อยแล้วก็ตอนแรกคิดว่าอุ๊ย
แล้วก็อาหารทะเล แซนด์วิชปาเต้
มัน ก็ชิมหน้าร้านแหละก็คือแบบว่าขนมเราก็ไม่ทานบ่อย
มีแซนด์วิช ไร่ดุจตะวันนะคะ
แต่พอได้เอาไปทานจริงๆแล้วนะฮะคนขายหาซื้อยากเพราะว่าผมทิ้งถุงไปนะฮะจริงๆเขาเอามาแบ่งตรงนี้
มีแซนด์วิชปาเตมีเมี่ยงคำโบราณ
แต่ผมหาซื้อไม่ได้จนมาเจอที่งานนี่แหละนะฮะ
เพราะฉะนั้นต้องเหมา
บอกเลยรอบนี้พี่จะเหมาสักสามร้อยสามร้อยนี่เข้าถุงเลยนะพี่แพร
ว้าย แล้วได้คูปองด้วยนะ
ค่อยๆขยับนะคะ
เอ
ตรงนั้นอะไรเอ่ย
เออสามร้อยได้คูปองด้วยนะ
อ พี่หย่อนไม่ได้
มันมีข้าวคลุกกะปิกับข้าวยำด้วย
คือต้องบอกว่า ผู้ประกอบการแล้วก็ทีมงานนะครับก็สามารถหย่อนคูปองลุ้นทองได้นะฮะใครที่
ค่ะ
วิสาหกิจชุมชน
ช็อป นะฮะบอกกติกาเลยแล้วกันน้องแพร
ท่าช้างจันทร์นะคะ
ใครที่ช็อปสินค้าภายในงานของเราครบ
ครับ
300 บาทนะคะ ท่านจะได้รับคูปองหนึ่งใบค่ะ
ครบไหมฮะ
ครบแล้วห้ามเพิ่มนะคะ
มา
ไม่ใช่
อย่าลืมมารับคูปองตรงนี้นะครับและหย่อนเลยเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์หย่อนเลยครับ
พวกอาหารทะเลแบบตากแห้งแบบนี้เยอะมากนะคะแล้วสีธรรมชาติเลยค่ะเจ็ดสิบ
ตรงนี้รับเลยค่ะ
ครับ
นั่นแหละถูกต้อง
บาทนะคะร้อยห้าสิบ
อะ เดี๋ยวทีมงานคะขอคูปองให้พี่ท่านนี้หนึ่งใบนะคะ
ก้างปลาทอดกรอบ
ครับ
อ่า
เราจะจับรางวัลเป็นทองคำแท้
ยี่สิบห้าบาท
เป็นแหวนทองคำแท้นะครับ
แล้วมีขนมจ้างด้วยค่ะ
ใน ช่วงเวลาสองทุ่ม ซึ่งที่ท่านเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์มาเนี่ยนะฮะ เราจะโทรตามท่านครับ
น้ำมะปี๊ด
ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน เราจะโทรตามท่านว่าท่านสะดวกมารับไหม ถ้าท่านสะดวกนะครับ
อ่าแล้วด้านนี้ล่ะ
ทอดมันปลากายนะคะยาย
อันนั้นอะไร
ยาแก้น้ำเหลืองเสีย
ยายลาบค่ะเพื่อนๆ
ที่บ้านเราอันนี้
เคยเห็น
ยาประสะเดชทันทีโอ้นี่คือชื่อไม่คุ้นเลยนะฮะ
มีเห็ดด้วย มีเห็ด
รู้จักไหมฮะรู้จักไหมฮะ
นะคะขอบคุณค่ะ
ไม่รู้จัก
ข้าวโพด
รู้จักไหมคะ
น่า
ไม่รู้จัก
เน้น
ข้าว
เน้น
วันนี้ต้องรู้จัก
เกรียบ
คุณค่า
ชัยธารา
ค่ะ
อันนี้เน้นคุณค่ารักษาสุขภาพ
สี่สิบบาทสามห่อร้อย
ว้าวเจอมากเลย
อันนี้เขามีส่วนส่วนช่วยอะไรน้องแพร
ข้าวเกรียบเห็ดหอมนะคะ
อ่าแก้กระสายจุกเสียด
อ่า
อ่าอันอันเนี้ยอันนี้แก้อะไร แก้น้ำเหลืองเสียบรรเทาอาการผื่นคันตามผิวหนัง
ข้าวผสมมะพร้าวค่ะ แปด
ปกติเราทานแต่ยาหมอนะคะไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม อะ อันนี้อะไรครับน้องแพร
อะด้านนี้ด้านนี้ค่ะสบู่เหลวจากสารสกัดกระท้อนค่ะ
ข้าวหอมมะลิผสมมะพร้าว
อ่ากระท้อน
ปกติทานไงกระท้อนอะ อันนี้เอามาทำเป็นสบู่เหลวแปรรูปได้ดี
โคโคนัทชิค
สบู่เหลวอันนี้คือหนึ่งท่านได้แค่หนึ่งชิ้นนะ
มากๆเลย ใช่ค่ะ
อ่าเล็งไว้เลยว่าอยากได้อะไร นี่นะครับ เล็งไว้เลยว่าอยากได้อะไร
อันนี้นะคะพี่บูล
อันนี้เป็นน้ำจุลินทรีย์แท้
ขนมไทยนะคะ
ลอยขึ้นมานี่นะฮะตัวน้ำจุลินทรีย์นี้เอาราดไปเลยครับ ราดไปเลยทิ้งเอาไว้เลยนะฮะไม่ไม่ต้องเอาน้ำชะล้างใดทั้งสิ้นก่อน ทิ้งไว้สัก
ค่ะ
15 นาทีก่อนหรือ 30 นาทีเราค่อยเอาน้ำชะล้างไปตามปกติได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วด้านหน้าใหญ่ ๆ แบบนี้ใส่มือยกมือขึ้น
<laughs> ไม่ต้องสายมูหรอกน้องแพรปกติเราไหว้พระอะไรเงี้ยในบ้านเราก็
อ่า ยิ่งพระเนาะใช่ค่ะ
เรือนขนมไทยนะ
จุดธูปอยู่แล้วหรือว่า
ถูกต้อง
คะ
เราไปวัดอะไรเงี้ยก็เอาติดบ้านไว้
แต่โก้
เพราะทุกบ้านจะมีอยู่แล้วไงนะฮะธูป
ค่ะ ค่ะ
ทุเรียนนะคะร้านใหญ่
อันนี้เป็นธูปหอมนะฮะกลิ่นพิกุล
ส่วนยิ่งประเสริฐค่ะ ขีดละเก้าสิบ
อันนี้เป็น
มีธูปไล่ยุงด้วย
อุ้ยติด
ใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นธูปสมุนไพรไล่ยุงครับ
นี่ถอยหลังถ่ายนะคะ ชนเสา
กลิ่นหอมควรน้อยนะฮะทำจากเปลือกส้ม
ว้าว
ว้าวนะฮะอะเข้าประมาณคร่าวๆประมาณนี้
คืออันนี้ทั้งหมดที่พูดไปนะคะ ชิ้นละหนึ่งบาทนะคะ
ชิ้นละหนึ่งบาท
เล็งไว้ให้ดีๆนะคะ
เอางี้เราเอาขนมก่อน ขนมก่อน
ขนมเลยเหรอ
อ่า
สวัสดี
ใครที่
น้องนิดใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
ซื้อของในงานไม่ว่าจะกี่บาทก็ได้
เอ้ย
ร้านนี้ใช่ไหม
เอาเงินมาหนึ่งบาทแล้วมาหยิบได้เลยครับ
อยู่ร้านนี้เนี่ยทุเรียนนะคะสวนยิ่งประเสริฐที่เราไปเจอที่งานโอทอปค่ะ
อันนั้นของน้องสาวเขาขายศรีสะเกษแต่สวน
อ่าเดี๋ยวให้ทีม
อ่า
พี่จริงๆปราจีนบุรี
เดี๋ยวให้ทีมงานเช็คให้แป๊บนึงนะคะ
ปราจีนนะคะ
มาในนาม
คุณพี่เชิญขึ้นมาเลยค่ะ
สหกรณ์ชาวสวนไม้เค็กปราจีนบุรี
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยค่ะ เจ้านี้นะคะ
นี่ครับ
ไว้ใจได้ แวะมาได้ค่ะ
ชิมเลยอ๋อแต่น้องนิดไม่ทาน
อ่า
คุณพี่
ทุเรียน
อ่านี่
ขาเขียนชื่อได้
แต่ช่วย
วัน
เลย
เขาขายทุเรียนได้ก็
อะ มานะ
วัน
ดีใจแล้ว
ฮะเอางี้
ได้เลยเดี๋ยว
วันนั้น
ใครมาก่อนได้ก่อนแล้วใครซื้อของในงานเนี่ยฮะต่อแถวเลย
อันนั้นก็มีแต่คนตามไปดูจากลิชชี่
ขอบคุณค่ะ
ดูจากน้องลิช
นะฮะ
ขออนุญาตด้านนี้นะคะ
ชี่เขาบอก
ต่อแถวครับต่อแถวครับ
ด้านนี้นะคะ
นี่ขีดละเก้าสิบบาทใช่ไหม
ต่อแถวนะเดี๋ยวทีมงาน
อะไรนะคะ
เก้าสิบบาทใช่ไหมขีด
ทีมงานช่วยดูหน่อยนะฮะ
จ้ะ
อ่าทีมงานขาเชิญเช็คเลยนะคะ
ถ้ายกโลก็แปดร้อย
มาก่อนได้ก่อนนะครับ
โลละแปดร้อยเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดู
มาก่อนได้ก่อนใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะครับ
ถูกมาก
ใครซื้อของในงานของเรานะครับ
อันนี้ของพี่ สหกรณ์ชาวสวนไม้เค็ดปราจีนบุรี
กี่บาทก็ได้ขอบคุณครับ
อ่ะขอขอถ่ายรูปสักครู่นะคะด้านนี้ค่ะ
เดี๋ยว
ได้เพียง
นะ
คุณพี่ลงชื่อก่อน
ท่านซื้อของในงาน และท่านก็มีสิทธิ์ได้สินค้าราคาหนึ่งบาท แต่ต้องเตรียมเงินเหรียญบาทมาเท่านั้นนะฮะเราไม่มีทอนนะครับ
ชิมได้ค่ะสวยงาม
ไม่มีทอนนะฮะ
ออกเลยพรุ่งนี้ไหม
เหรียญบาทมีไหมฮะคุณพี่
อุ้ยน่ารักมากเดี๋ยวมากระท้อนไปทานนะ
มีเหรียญบาทไหม ไม่ไม่มีอะยืมก่อน
ไม่เป็นไรขอบคุณมาก
เลือถือ
ยืมก่อน
ค่ะ
เริ่มหนัก
อ่ายืมไปก่อนยืมเพื่อนก่อนนะฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
วันวันๆไปแต่งานอาหารทั้งนั้นเลย
ครับน้องแพร
ค่ะ
คุณพี่เอาอะไรฮะ
คุณพี่ได้ไปแล้วทูบแล้วค่ะ
ได้ทูบไปแล้ว
ตอนนี้เสร็จ
ซูมทุเรียนเยอะๆหนู
อ่า เราเราไม่ให้เราไม่ให้เลือกนานนะครับเรามีเวลา
ทุเรียนร้านนี้สุดๆค่ะเพื่อนๆ
ห้ามเลือกนานนะครับเล็งไว้เลยเล็งไว้ปุ๊บหยิบปั๊บเล็งไว้ปุ๊บหยิบปั๊บเขียนชื่อปุ๊บหยิบปั๊บเลยนะฮะห้ามเลือกนานนะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะ หอมมาก
ขอบคุณค่ะ
โอเค อ่าหนึ่งบาทนะครับ
ขอบคุณนะคะ
เขียนเรียบร้อย โอ้โหคุณพี่
กินอยู่นี้ก่อนก็ได้
คุ้มมาก
ค่ะ
แล้วเก็บขยะไปไหนอะ
อืมอ่ายายายาดีครับยาดี
เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ
อ่ะขอขอถ่ายรูปสักครู่นะคะด้านนี้ค่ะ
โอเคเพื่อนๆหายอยากหรือยัง
ครับ
สวัสดีค่ะอันนี้
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
ร้านน้องแหวน
รับของเสร็จแล้วไปถ่ายรูปกับทางด้านน้องแพรนะฮะฝั่ง
น้องแหวนค่ะเป็นขนมโค
ถ่ายรูปกันได้เลยค่ะ
โน้นได้เลยนะครับถ่ายรูปกันได้เลย
เอานมกล้วย
อันนี้ขนมอะไร
อ่าสองบ
ไหมคะ
นะ ขนมกล้วยใช่ไหม
าทนี่
ใช่
คุ้มไหมคุณพี่
วันนี้น้องแหวนมีขนมกล้วยอันนี้เป็นขนม
สัมภาษณ์คุ้มไหมฮะ
อันนี้หนมต้มค่ะ
ต้ม ขนมต้ม แล้วก็มีขนม
ชอบไหมถุง
ขนมดอกส
ด้วง
แบบนี้
โหน
โอ้ยดอกสโหน
ใช่
อืมพรุ่งนี้มาไหม
ต้องทานค่ะ
นะคะ
พรุ่งนี้จะมาอีกนะ
พี่ค่ะเรียนเชิญ
เอาแบบนี้ไปดีกว่าเพราะว่ามีหนมต้ม
สัญญาแล้วนะพรุ่งนี้มาอีกนะมาช็อป
เออ
อยู่ด้วย
อีกนะ
โอเคได้สองอย่าง
โอเค
ค่ะ
คุณพี่เอาอะไร
ขนมด้วงก็น่ากิน
คุณพี่เขียนชื่อยังฮะ
ขนมโคก็อยากกินเพื่อนๆเท่าไหร่น้องแหวนอ้าวขอบคุณมาก
เขียนแล้วนะครับหยิบได้เลยครับคุณพี่หยิบได้เลย
ค่ะ
แล้วป้าอาจมาไหม
เพราะคุ้มทุกทุกอย่างเลยนะฮะ
ไม่ได้มาค่ะ
คุ้มค่าคุ้มราคานะครับ
อัน อันนี้มะพร้าวค่ะพี่นมโคกำลัง
มาที่งานนี้ครับ
เพื่อนๆเดี๋ยว
ทำค่ะ
Eastern Week
ขนมดอกสโหนเนี่ยลิจะบอกว่าเห็นแล้วคิดถึงยายมาก
เดี๋ยวไว้แวะมานะคะ
กลางเลยสุดหล่อ
มันค่ะ
สมัยเด็กๆนะคะ
คนเดียวค่ะ
ไปตลาดยายชอบกินขนมดอกสโหนมาก
อ๋อจะเอายาไม่ทันนะครับเนี่ย
ถ่ายก่อนก็ได้ค่ะ
ไม่ขายให้ตลอดก็ไม่กินทุเรียนเอาน้องลิชชี่เอาไปด้วย
เห็นไหมกิจกรรมเราต้องไวนะฮะมีเงินอย่างเดียวไม่ได้
พี่
ขายได้เป็นแสนเป็นหมื่นก็ลิชชี่เนี่ย
ต้องไวฮะต้องไว
หนูหนูหนู
ครับผมมาเลยครับ
โอ้โหพี่
อย่างเดียวนะคะ
เอาไปเถอะ
เชิญถ่ายรูปด้านนู้นเลยครับ
อยู่ได้เป็นเดือน
ลูกใหญ่มาก
อันอันนี้เดี๋ยวหย่อนกล่องข้างหน้าครับ
เดี๋ยวยังไม่อยากกินก็ไม่ต้องปอก
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่
ทอง
น้องแหวนพี่ฝากไว้ก่อนได้ไหม
ะ เรียนเชิญด้านนี้ได้เลยค่ะคุณพี่ขา
คุณพี่ให้ตังค์ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวมาเอาด้วยนะคะ
ได้ได้ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
นี่
อันนี้คุณพี่ต้องเป็นเหรียญบาท
เดี๋ยวส้มลูกเบ้อเร่อเลยอะ ขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากค่ะ
โชว์สินค้าด้วยยิ้ม สวยๆนะคะ
ต้องกติกาของเราต้องเป็นเหรียญบาท ใช่ไม่มีทอนให้ยืมก่อนก็ได้ครับขอยืมเขาก่อนอ่ากติกาของเราเป็นเหรียญ
ไปไหนต่อไม่ได้แล้วแน่ ๆเลยอะ มีส้มลูกใหญ่
ค่
บาท คุณ
ขอบคุณ
ะ
จะให้ห้าบาทสิบบาท
มากเลยนะคะ
เราไม่อยากได้เหรียญห้าเหรียญสิบเลยนะฮะขอเหรียญบาทเหรียญเดียวครับ
เพื่อนๆที่ตามมาอุดหนุนร้านค้านะคะลิขอบคุณ
ได้หนึ่งชิ้น
ค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวเรียนเชิญถ่ายรูปด้านนี้ก่อนนะคะ
มากๆค่ะ
ใครที่เลือกสินค้าเสร็จแล้วนะคะ
โอเคครับ
นะเดี๋ยวเราขยับไปทางนู้นค่ะ
เขียนชื่อจ่ายเงินหนึ่งบาทและทอง ในทุกๆวันเราจะมีการจับทองทุกวัน 7 วัน 7 รางวัลคูปองแทนเงินสดมูลค่า 100 บาทฟรีนะฮะ
อร่อย
หมวกค่ะ
ซื้อ 500 บาท ท่านเอาของมาโชว์ มารับคูปองแทนเงินสดมูลค่า 500 บาทเออมูลค่า 100บาทนะครับได้ที่กองบริการของเรา
สมุนไพรนะคะ อุทัยประเสริฐ
เหมือนท่านซื้อ 500 ได้คืน 100 และเอาคูปองนั้นไปซื้อของในงานของเราได้อีก
ร้านปอเปียแปรรูปจากเสื่อกกค่ะ
นี่นะฮะ กิจกรรมดีๆแบบนี้อยากจะให้ทุกคนนะครับ
เลือกได้เลยค่ะลูกไม่ของใครก็ได้อ่าด้านนี้เลยลูกค่ะ
ไม่อยากให้พลาดเลยนะฮะโอเคครับผม มีอีกไหมครับ มีท่านใดอยากจะได้ขนมไทยไม่มีใครอยากได้ขนมไทยเลยนะฮะบาทเดียว
เมล็ดพันธุ์ผักพื้นบ้านนะ
หนูอยากได้ค่ะ
อยากหนูอยากได้หนูอยากได้
คะเก็บเมล็ดปลูกต่อได้ 25 บาท 5 ซอง 100
บาทเดียวฮะ
เชิญ
ซื้อของในงานของเราแค่ชิ้นเดียวนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ได้
เป็นพวกสเปรย์นะคะ
คุณมา รับขนมไทย
มูลไส้เดือน
ราคา 1 บาทเท่านั้นนะครับ ราคา 1 บาทเท่านั้นครับ ปกติเนี่ย 35 บาท 30 บาท 35 บาทนะฮะโอเคครับผมถ่ายรูปก่อนนะครับ
ด้านนี้เลยค่ะ ด้านนี้ตรงกลางได้
ธูปหอม
ตอนนี้
เลยค่ะ
เหลือเหลือน้ำพริกปลาย่าง ขนมตาลนะฮะขนมกล้วย
จุลินทรีย์ค่ะเพื่อน
และก็มีเอ่อขนมไทยอันนี้เป็น
ๆหนึ่งลิตรร้อยห้าสิบนะคะสองลิตรสองร้อยหกสิบ
ขนมชั้นด้วยนะครับ
อะยังไม่หมดนะคะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
สินค้าบนโต๊ะของเรายังไม่หมดนะคะ
ครับ
ด้านล่าง
ข้าวก็มีนะคะ
ชูโอเค
ขนมชั้น
ข้าวซ้อม
ได้
นี่ครับ
ลี
แล้วนะ
ขนมชั้นอยู่นี่
ด้านล่างได้ครบแล้วนะคะ
อะเขียนชื่อด้วยครับเขียนชื่อด้วยครับ
เดี๋ยวขึ้นมานะคะ รบกวนต่อแถวต่อคิว
ขอบาทเดียว
ผัก
แล้วก็เขียนชื่อให้เราหน่อยนะคะแล้วก็เลือกสินค้าแล้วก็มาถ่ายรูปกับเราได้เลย
ครับ ถูกนะฮะ
คุณคุณคุณพี่ขาด้านนี้ค่ะ ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ผลไม้แช่อิ่มนะคะ อบ
นี้เลย
รับ
แห้ง
ค่ะด้านนี้ค่ะ
สินค้าปุ๊บมาถ่ายรูปสวยๆนะครับ
อ่ามา เอาละค่ะ ชูเลขหนึ่งค่ะ กับชูสินค้านั่นแหละถูกต้อง
อ่า
คุณคะ
ขอบ่คุณค่ะ
แบบนี้ให้ชิมนะคะ
หนึ่งบา
หนึ่งบา
ทอ่าน้องแพรมีท่า
ท
ขอบคุณมากค่ะ
โพสไหมแบบ โพสน่ารักน่ารักสักหนึ่งท่า
กระท้อนนะคะโลละร้อยหกสิบ
อุ๊ยแบบนี้ไหม
อ่
บาท
หนึ่งบาท
า
ไม่ต้องการได้เลยค่ะอ่าหนึ่งบาท
ส่งเครื่อง
ยังมีอยู่นะครับยังมี
ค่ะ
ชุดละเจ็ดสิบสองชุดร้อย
อยู่สองสี่หกแปดยังอีก
ขอบคุณค่ะ
ไอศครีมมะยงชิดนะคะ
แปดท่านอีกเจ็ดท่านครับ อีกเจ็ดท่านฮะ
โคนละยี่สิบห้าบาท
อีกเจ็ดท่านมีใครอยากทานขนมไทยไหมอ่า
บาทเดียวเท่านั้นนะคะ
อีกหกท่านครับ ขออีกหกท่าน ขอไม่ซ้ำคนเดิมอ่าคุณพี่ได้ไปยัง
กระท้อนทรงเครื่อง
ได้ไปแล้ว
สวนวังสยามจันทบุรีนะคะมีทุเรียนขีดละหนึ่งร้อยทุเรียนจันทร์นะคะ
ฮะ ไม่ใช่ขนม ได้อะไรไป เมื่อกี้เมื่อกี้ได้
มาปีต้องมาปีมาปีใช่ไหมคะ
อ่ามีสละ
ได้นำมาปีไป
มีทุเรียนทอด
อ๋อได้แล้ววันนี้ไม่ได้ละ
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอบต่อไปหมายถึงว่า
คุณพี่มาค่ะอย่าลังเลเร็วๆวิ่งมาค่ะหนึ่งบาทเค่ะจะหมดแล้ว
มีปูอบโอ่ง
คุณพี่ขอหนึ่งบาทคุณมาสองคนมาเอาสองชิ้นไปเลย
เร็ว
ปูอบโอ่งสามรส
ครับสองบาท อ่า
นี่ปลาอบกวานนะคะ
ๆ ขอบคุณค่ะคุณพี่ขาเร็วๆค่ะของจะหมดแล้ว
กล่องละร้อยเก้าสิบบาท
ไม่ต้องรีรอไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นค่ะหนึ่งบาทค่ะ
มาเลยครับมาเลยครับ
นี่เวลาออกจากบ้านไปนี่ค่าน้ำมันก็หนึ่งร้อยแล้วนะ
มังคุดนะคะเป็น เป็นไอเนี่ยค่ะ ชีสมังคุด
อันนี้คือหนึ่งบาทได้ของกลับไปกินด้วยโอ้โห
ขนมกินเล่น
คุ้มคุ้มจริงๆค่ะอยากได้เองแล้วค่ะ
เอ
ข้าวกล่อง
ตอนเนี้ย
อใช่นะครับ
ทุเรียน
ตอนนี้เหลือหกชิ้นหกชิ้น
เหลือหก
บิสกิตนะคะ
สุดท้าย
ชิ้นนะคะ ท่านละชิ้นนะคะ
ครับมีขนมตาล อันนี้ขนม
พริกไทยเพื่อน
มีขนมไทยเหลืออยู่สามอย่าง
ตอนนี้เรามีกิจกรรม
ๆมีแบบเม็ดแบบ
ขนมตาลขนม
นะคะสินค้า
ป่น
กล้วย
ราคาหนึ่งบาทนะ ถ้าเกิดใครที่ได้ยินเสียงของเราสองคนนะเป็นหนูหนูวิ่งมาแล้วนะ
ค่ะพริกไทยจันทร์เพื่อนๆมีพริกไทยดำ
พี่วิ่งไหม พี่คะ พี่วิ่งไหมหนึ่งบาทหนูวิ่งแล้วนะ
ขนมตาลหนึ่งขนมมันหนึ่งโอเค
เนาะ
ครับ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปฝั่งฝั่งนี้นะครับ
ถ่ายรูปฝั่งนี้ได้เลยค่ะ อ่าเรียนเชิญเลยนะคะ ฝั่งนี้ได้เลยค่ะ
เอาขนมอะไรดีครับขนม
หนึ่งบาทโพสหนึ่งนิ้วค่ะตรงกลางได้เลยค่ะพี่ค่ะ
เอาขนมอะไรดีครับตาลได้หนึ่งชิ้นครับ เอาขนมตาลหรือขนมกล้วยครับ
อ่านั่นแหละค่ะ
กะปิเกาะช้างนะคะ
เอาขนมกล้วยดีกว่าอ่านี่ฮะ
มีเม็ดมะม่วง กล้วยน้ำว้าอบแผ่น
เชิญถ่ายรูปทางนี้นะครับ
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กิจกรรมสินค้าราคาหนึ่งบาท เหลืออีกสามท่านครับสามท่านสามท่านที่ซื้อของในงานของเราครับ ใครก็ได้ที่ซื้อของในงานอยู่ในขณะนี้ฮะ
ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
เอามาบาทเดียว
ขอบคุณค่ะ
เอามาบาทเดียวเท่านั้น เราไม่มีทอนนะฮะ ขอเหรียญบาทพอดี
สามท่านสุดท้ายแล้วนะคะ
ครับ
สามท่านสุดท้ายย้ำว่าสุดท้ายแล้วนะคะ เอาพี่กูล
อะไรฮะ
ขยับนะ
เรามาจากในห้างไงเขาแบบไม่มีใครอยากมาซื้อสินค้าราคาหนึ่งบาทหรอก
โอ้เพราะว่ามีส่วนมากมีแต่เอิ่มคนมี
อ่า
วสช
สตางค์ไง
แปลงใหญ่ปลาตะเพียนละลุ
นั่นน่ะสิ โอ้งานของเราขายถูกเกินไปหรือเปล่าเนี่ยถูก
ปลาส้มร้อยเดียวค่ะ
ใช่ไหม
เกินไปหรือเปล่าคะ
ปลาส้มละลุกินแล้วต้องว้าว
ถูกไม่ ถูกครับขายถูกมากนะฮะซึ่งแต่ละบูธน้องแพรราคาเนี่ย
บะหมี่ผักแคลเพื่อนๆ
ถือว่าถูกมากๆนะครับอื่
ใช
มอันนี้คือราคาลดแล้วลดอีกนะ
โอ้โห คือหนึ่งบาทก็ไม่อยากซื้อเหรอคะพี่คะขนมขนมไทยแบบนี้หนึ่งบาทเอาไหมคะ
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขนมตาลเอาไหม
ได้แล้วได้แล้ว
อะไรอะคะอันนั้น
คุณพี่
ได้แล้วครับ
มาสามคนมาเลย
อ๋อข้าว
ได้ได้ไปแล้ว
ทองม้วนนะคะ
คุณพี่ยังไม่ได้
อ๋อคุณพี่ยังไม่ได้คุณพี่คุณพี่คุณพี่ผู้ชาย
ใช่ สามบาทเอง เอาไหมคะ ขนมไทย คุณพ่อคะเอาไหมคะหนึ่งบาทคุณพี่เอาเหรอ
กับกรอบ
อ่ะงั้นงั้น
มาเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่เชิญเชิญเชิญครับ
มา นี่แหละ
มาเลยฮะ
หนึ่งบาทนะ มากกว่านั้นหนูไม่เอานะ
เอาบาทเดียวเขียนชื่อผมหน่อยครับเขียนชื่อได้เลยครับขนมกล้วยได้เลยครับ อยากได้ตอนนี้เหลือขนมตาลแล้วฮะขนมตาลสองกล่อง
เอากระปุก กรอบเพื่อนๆ
กล่องละสองชิ้นด้วย
มีใครอยากทานนะฮะ อืม
ถ้าเกิดว่าไม่อยากทานเนี่ยซื้อให้หนูก็ได้
ไม่หวานมาก
คุณพี่ขา
นี่ครับเชิญถ่ายรูปตรงนี้หน่อยแป๊บนึงครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่า
อร่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่หวาน หวานกำลังดีบะหมี่ผักแคล
ค่ะ
ครับ เห็น แพรมันไม่มีคนชอบทานขนมตาลเลยเหรอฮะ
ขยับก่อนนะคะ
พี่เจ้าอยากหาหนึ่งบาทมีไหมคะ
หนึ่งบาทเอาไปห้าขนมตาล
เอาไหมเอาขนมตาลเอาไหม
บาทเดียว มาเลยครับคุณพี่มาคุณพี่มา
อ่ามาเลยนั่นแหละ
แก้ว
นั่นแหละนั่นแหละ
แล้วอีกท่านหนึ่งคุณพี่มาเลยครับคุณพี่
สองท่านพอดีเรียนเชิญเลยค่ะบนเวทีปกติไปซื้อสามสิบห้าสี่สิบนี่ว่าถูกแล้ว
ชุดแก้วนะคะสี่ร้อยกว่าบาทแปดร้อยเป็นงาน handmade ค่ะ
เออนะฮะ ปกติก็สามสิบห้าห้าสิบสี่สิบสามสิบห้าสามสิบบาท โอ้โห แล้วแต่ราคาเนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้หนึ่งบาทหรือเปล่าคะได้ไหม
นะฮะ โอเค
อ่า
มาครบแล้วนะครับ
เชิญเลยค่ะนี่ค่ะ มาก่อนไม่ไม่เลือกก่อน
รบกวนเขียน เขียนชื่อผมหน่อย ไม่ต้องมีเรื่องอะไรตอนนี้แค่ขนมตาลอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้เราเหลือกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะน้องแพร
ทำอะไร
กิจกรรมสินค้านาทีทอง
ไล่ดีต่อใจนะคะ
เอ
มีแบบนี้อีกแล้วเหรอ
อ แต่เดี๋ยวเราพักเบรกไปก่อนน้องแพรเพราะว่าสินค้านาทีทองเชิญเชิญน้องแพรสินค้านาทีทองของเราเนี่ยนะครับ
มีรอยแก้วกระท้อนกระท้อนหยีหนึบเพื่อนๆ ขนมปังลาลูนครัวซองค่ะ
ก็จะราคาแบบนี้แหละนะฮะเราก็จะเอาของในงาน อาจจะเป็นกะปิที่เขารออยู่ หรือ
ชิ้นละแปดสิบห้านะคะชิ้นใหญ่มากเพื่อนๆ
อาจจะเป็น สลัด หนึ่งกิโล หรือกระท้อน หรือจะเป็นเอ่ออะไรอีกอะหมูยอ
ขอบคุณนะคะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะเอาของเหล่านี้นะครับมาจัดโปรโมชั่นจัดกิจกรรมส่งเสริมการขายแบบนี้ เพื่ออะไรฮะคืนกำไรให้กับทุกท่าน
ขนมไทยอร่อยไหมคะ
อร่อยไหมครับ
พรุ่งนี้มาซื้อได้นะคะ
คุณพี่เขาบอกว่าคุณพี่เขาจะมาทุกวัน
อ่า
อื
นั่นแหละถูกต้อง
ม
ขนมไทยอยู่บูธไหนคะ ขนมไทยอยู่บูธไหนเอ่ย
กล้วยหนึบค่ะ
ไม่
ขนมไทย
กล้วยเพื่อน
อยู่ด้านหน้าเลย
นูนอ่า
อ่า ถ้าเกิดอร่อยนะคะพรุ่งนี้นี่เลย สามารถไปซื้อได้ใช่ค่ะอ่ะ
ข้างๆทุเรียนนะฮะข้างๆทุเรียนเลย ครับแล้ว
ๆใส่รวม
แหละ
ก็
ใส่ในนี้ก็ได้
คุณพี่หย่อนหย่อนคูปองไปยัง
เท่าไหร่คะ กล่องเดียวค่ะ
กี่ใบ
หย่อนไปกี่ใบ
สองคนยังไม่ค่อยรู้และบางทีนะฮะ
โอ้นั่นน่ะสิ
เราพูดไปน้องแพรเราพูดไปเถอะนะฮะเขาบางทีเขาไม่ค่อยฟังเออ
ค่ะ ไม่เขาไม่ฟังไง เพราะว่าอะไรรู้ไหมพี่คุณ
ทำไมฮะ
สินค้าในงานมันแบบยั่วยวนไง
ยั่วยวนกว่าใช่ไหมแบบอุ๊ยอันนี้ก็น่าซื้ออันนั้นก็น่าซื้อแบบไม่ไม่ไม่
ใช่ แล้วถูกด้วย
ฟังไม่ฟังไม่ฟัง เอ
เออ
อ
เอางี้งั้นเราฝากอ่าผู้ประกอบการเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง
เพื่อนๆร้านนี้มี
หนึ่งกระบอกเสียง
ในการประชาสัมพันธ์กิจกรรม
โต๊ะเสียง
เนาะ
ของเราดีกว่า
ครับ
ค่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่ช็อปสินค้าภายในงานของเราครบ
อืม
300 บาทนะคะ อย่าลืมมารับคูปองลุ้นโชคกับเรานะคะแล้วโชคที่ว่าเนี่ย
ใช่
โชคใหญ่นะ
โชคใหญ่เป็นทองคำแท้นะน้องแพรไม่ใช่ทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
โชคโชคแบบ ใช่แล้ว เอ้อ
น่า
นะ
ไม่ใช่นะจ๊ะ
รักมากขอบคุณค่ะ
เออ
ทองคำแท้นะ
ทองคำแท้เราจะมาจับตรงนี้แหละฮะ
เออ ค่ะ
ผัก
จับตรงนี้จับทองคำทีไรนะตื่นเต้นทุกทีเลย
ค่ะ
เพราะว่าเวลาได้ผู้โชคดีปุ๊บเนี่ย
ดี
โอ้โหนะครับ ดีใจแทน
ยี่สิบบาท
ใช่
มากๆ ใจเรานี่คืออยากจะซื้อ
เพื่อน
วันนี้พี่ก็ซื้อไปเกือบสามอุ้ยซื้อเกิน วันนี้พี่ซื้อนู่นอะไรนะ
พอร้านพี่มันสิเงียบเงียบ
โอ้ยจะไปบอกเขาสิว่าพี่อายุ45 แล้ว
ๆอตกตรงโซนอะไรนะ
พี่กูดเดี๋ยวเขาก็เชื่อหรอก
ไปโซนล่างเลยโซนเกษตรกรเนี่ยหน้าศูนย์ศิลปาชีพอะหน้าสงสาร
อ่ะ
อ่านะฮะ
ศูนย์ศิลปาชีพใช่ไหมเดี๋ยวถ้า
ไปลองกันได้นะครับ
ตรงข้างศูนย์ศิลปาชีพอ่ะ
ไปลองกันได้ ก็ที่บูธนู้น
อตก
เป็นโซนโอทอปอ่ะตรงแบงก์ออมสินอ่ะ
นะฮะเขาจะมีตอกตอกเส้นให้ฟรี
ที่มีร้าน
ค่ะ
แล้วก็เอาลองไปตอกดูก่อน
อยู่ที่อตกด้วย
พี่น่ะมีร้านอยู่อตกแต่ช่วงนี้มันเงียบ
ถ้าติดถ้าถูกใจ มียานวด มียาทานแบบคลายเส้นขายด้วย
ตรงตรงโซนโอทอป
ผมก็ซื้อมาชุดหนึ่ง
หน้าศูนย์ศิลปาชีพเหรอ
จ้ะอยู่ตรงแบงก์ออมสินนะเข้าไปเลยตรง
เออซื้อไปห้าร้อย
คือ 300 บาทได้สินค้า
ข้างล่างอ่ะเดินขึ้นไปเลย หน้า
อืม
ดีๆ ได้คูปอง
สงสารแบบเงียบ
แล้ว
ถูก
มาก
ได้ลุ้นโชค
งั้น
เนี่ยถ้าพี่
ไหนบอกเพื่อนๆให้ไปเที่ยวไปอุดหนุนกันหน่อย
สามารถหย่อนได้นะพี่ได้รับคูปองหนึ่งใบ
จ้ะ
ใช่
จ้ะ
แต่ว่าช่วงนี้มัน
แต่ว่าเราไม่หย่อนนะ
แล้วพี่รู้ไหมพี่ได้คูปอง
หน้าฝนนะเนาะ ฝนมันตกขายไปขายใจก็เงียบ
หนึ่งร้อยบาทอีกหนึ่งใบแล้วนะ
อยู่ที่
ค่ะ
มัน
แต่พี่
อตก
ขายดีแต่ตามงาน
ไม่ได้ไง
คือ
เออ
เราไม่เคยหย่อนนะคะ
โอเค
เพราะว่าไม่เคยเจอชื่อเรา
ขอบคุณค่ะเจเจมอก็เงียบ
เจเจมอก็ก็เงียบช่วงนี้เจเจมอก็มีงานนะ
เออถ้าเกิดแบบว่าจับชื่อตัวเองขึ้นมาปุ๊บ เออคุณชีวานนท์อ้าว
ก็มี พี่ไปเดินซื้อของวันนั้นไปซื้ออุปกรณ์อะไรลูกแต่
ได้ชื่อตัวเองเป็นไม่มี
ค่ะ
เขาจะจัดงานพาณิชย์จังหวัด
เพราะว่า มันจะกลายเป็นเหมือนแบบว่า
ใช่เขามีพาณิชย์จังหวัดแต่ลิศไปไม่ทันรอบเนี้ย
ไม่ได้นี่คือเขาจับไม่เคยได้ชื่อเราเลย
เดี๋ยวไว้จะ
สกล
ไม่เคยได้ชื่อตัว
ไป
สกล
เองเลย
อาทิตย์นี้จัดของสกล
เคยได้แต่ชื่อคนอื่น
ใช่ค่ะ
พาณิชย์จังหวัดอ่ะเอ่อเขาจะไปออกงานนะคะ
เออ ก็นี่แหละเป็นกิจกรรมดีๆเนาะเดี๋ยวเราจะมี
พาพาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยไป
ย้ำอีกครั้งเผื่อใครอยากจะลองก็
ของพี่ไม่แพง
ไป
คือ
นะเนี่ย
ออกงานหลาย
กิจกรรมสินค้า
ขายป้ายพี่ได้เลยป้ายมา
หลายหลายห้างนะเพื่อนๆ
นาทีทอง
เดี๋ยวยังไงลิจะคอยตามถ่ายให้นะ
ก็จะมีสินค้าแบบนี้แหละฮะมาให้ทุกคนได้ร่วมสนุกกัน
เอาละค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราปิดคลิปกันตรงนี้นะคะ
ไม่เพียงแต่นาทีทอง
งานจัดถึงวันที่ 27 สิงหาคมนะคะ
เราก็มาฟังดนตรีพวกซองเพราะๆกันก่อน
ถ้าหากเพื่อนๆมีโอกาสนะคะได้อยู่ใกล้ๆแถวนี้หรือว่าจะมาแบบลิศก็ได้นะคะรถไฟฟ้านะคะมามา
อ่าขั้นเวลานะฮะแบบนิดๆ อยากจะ ก่อนนะเวทีก่อน
เบื่อเสียงเบื่อเสียงพวกเราสองคนหรือยังคะ
ง่ายๆสะดวกด้วย มาอุดหนุนสินค้านะคะอ่าภาคตะวันออกกัน
เออ
วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะที่รับชมและติดตามนะคะ
ฝั่งนู้นเขา
อย่าลืมกดไลค์
อ๋อฝั่งนู้น
กดแชร์ กด Subscribe
มีใครใครมานะ
กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ
เด่น เด่นเอ่อพอ
ขอบคุณมากค่ะ